ครับคราวนี้ครับเราจะมารีวิวกันนะครับในเชิงชีววิทยานะครับทางการแพทย์ว่าเรื่องของ body metabolism หรือว่าระบบการเผาผลาญนะครับหมายถึงอะไรนะครับแล้วร่างกายของเรามีระบบการเผาผลาญแบ่งออกทั้งหมดกี่อย่างกันนะครับ เวลาพูดถึง metabolism นะครับคำนี้เป็นคำใหญ่ๆครับประกอบไปด้วยสองกระบวนการย่อยนะครับกระบวนการแรกนะครับคือการสลายสารที่มีโมเลกุลใหญ่ๆให้เป็นโมเลกุลเล็กๆอย่างเช่นการที่เรากินอาหารประเภทโปรตีนแล้วได้กรดอะมิโนกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับข้าวมันแป้งเส้นต่างๆแล้วย่อยได้น้ำตาลกลูโคสนะครับหรือน้ำตาล น้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลแลคโตสจากนมนะครับหรือเรากินอาหารประเภทไขมันอ่าแล้วก็ย่อยได้เป็นกรดไขมันอิสระแบบนี้เราเรียกว่าเป็น catabolism หรือกระบวนการสลายนะครับส่วนการเอาสารโมเลกุลเล็กๆอย่างเช่น กรดอะมิโนมาสร้างเป็นโปรตีนเอา กลูโคสที่เราย่อยมามาเก็บสะสมเป็นพลังพลังงานสำรองในรูปของไกลโคเจนหรือแม้กระทั่งการเก็บกรดไขมันนะครับรวมกันเป็นเนื้อเยื่อไขมันหรือ adipose tissue ตรงนี้เราเรียกว่ากระบวนการ anabolism ครับนั่นแปลว่าเรื่องของ metabolism หรือ metabolic ในร่างกายของเราประกอบด้วยสองกระบวนการนี้ครับ คราวนี้นะครับพาทุกคนเข้ามาสำรวจในเซลล์ของร่างกายเราครับรูปนี้นะครับเป็นรูปจำลองเซลล์นะครับที่กลมๆนะครับเป็นรูปวงรีเหมือนไข่เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ากระบวนการ anabolism ก็คือการสร้างสารนะครับ จากตัวโมเลกุลเล็กๆอย่างเช่นกลูโคสเป็นไกลโคเจน จากกรดอะมิโนเป็นโปรตีนนะครับตรงนี้ร่างกายก็จะพยายามมีการบิวครับเป็นกระบวนการบิวร่างกายของเราการสะสมไขมันเนื้อเยื่อไขมันหรือ adipose tissue เป็นหนึ่งในกระบวนการ anabolism หรือการสร้างนะครับ ก็จะมีหลายๆปัจจัยเนาะมาเป็นตัวกระตุ้นคราวนี้เราจะสลายตัวสารอาหารที่เราเก็บไว้นะครับหรือพลังงานสำรองในร่างกายออกมาใช้ ให้ได้ energy ให้ได้พลังงานเราเรียกกระบวนการนี้ว่า catabolism ครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้คือเราได้ความร้อนเราได้น้ำเราได้ waste product หรือของเสียที่เราขับออกและสิ่งที่สำคัญนะฮะทุกคนเราได้พลังงานที่ชื่อ เอ ที พี อ่าเราคงจะเคยได้ยินคำนี้เนาะ เอ ที พี หรือ อะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับรูปของ เอ ที พี คืออะไรนะครับทุกคนขยับมาดูรูปด้านบนตรงนี้นะครับที่เห็นเป็น ห้าเหลี่ยมนะครับตรงนี้คือห้าเหลี่ยมต่อกับหกเหลี่ยมแล้วก็มีห้าเหลี่ยมแล้วก็มีสามฟอสเฟตอ่านะครับสีเขียวๆสามอันเรียงกันตรงนี้ครับเราเรียกโมเลกุลว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตซึ่งเป็น พลังงานที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมานะครับ จากการที่เราใช้สารอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคส กรดไขมัน กรดอะมิโนเข้ามาเผาผลาญใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ เอ ที พี ขึ้นมา เอ ที พี ถูกสร้างภายในเซลล์นะครับ เวลาที่เราจะมีการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเคลื่อนไหว การทำงานของระบบประสาท กล้ามเนื้อ การย่อยนะครับ การสลายกระบวนการต่างๆในร่างกายของเรานะครับ ต้องใช้ เอ ที พี เพราะเราต้อง need พลังงานถูกไหมฮะ การที่เราใช้ เอ ที พี เป็นพลังงาน คือจะมีการตัดหมู่ฟอสเฟตนะครับที่สามนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตำแหน่งของหมู่ฟอสเฟตจะมีทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมครับ เขาจะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเคมีนะ คราวนี้ใครที่เรียนชีวเคมีหรือว่าวิชาชีววิทยาก็จะเริ่มคุ้นกันแล้วนะครับว่าเมื่อมีการสลายนะครับพันธะที่เชื่อมระหว่างฟอสเฟตตำแหน่งที่สองและก็สามออกมา เราจะได้ energy ออกมานะครับ ซึ่งพลังงานตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเซลล์เราว่าใช้ในกระบวนการอะไร ซึ่งหลักๆเราก็จะเรียกว่า phosphorylation นะครับ นำไปใช้ในทุกๆกระบวนการในร่างกายของเรานะครับ รูปนี้นะครับพาทุกคนมาสำรวจอวัยวะเล็กๆในเซลล์นะครับ เราเรียกว่าเป็นออร์แกเนลนะครับ หรือจะเรียกว่าเขาเป็นเตาเผาของเซลล์เราก็ได้นะครับออร์แกเนลนี้มีชื่อว่าไมโตคอนเดรียสายไหนใครที่เป็นสายที่อ่านความรู้เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะครับ บุคลากรทางด้านการแพทย์นักวิทยาศาสตร์นะครับ หรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสุขภาพจะเห็นว่าเราจะคุ้นชินกับคำว่าไมโตคอนเดรียครับ เพราะไมโตคอนเดรียในปัจจุบันนี้เราถือว่าเป็นออร์แกเนลหนึ่งที่มีความสำคัญในเซลล์มากนะครับ เขาจะทำหน้าที่เผาผลาญสารอาหารหลักๆก็คือน้ำตาลกลูโคสแล้วก็กรดไขมันนะครับ ให้ได้เป็นพลังงาน เอ ที พี ออร์แกเนลก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเมล็ดถั่วนะครับ ซึ่งมีเยื่อหุ้มก็คือชั้นนอกแล้วก็ชั้นใน ก็จะมีลักษณะการพับไปพับมานะครับเป็นเหมือนการพับผ้าที่ไว้ข้างในนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ครับเราเรียกว่าตำแหน่ง inner membrane ของไมโตคอนเดรีย เป็นตำแหน่งที่มีการสร้าง เอ ที พี มากที่สุดครับ น้ำตาลกลูโคสหนึ่งโมเลกุลนะเวลาเรากินน้ำตาลกลูโคสเข้ามาจากอาหารประเภทคาร์บเนี่ยเราจะได้ เอ ที พี ประมาณ สามสิบสอง เอ ที พี เห็นไหมครับว่าร่างกายของเราฉลาดมากที่จะมีการสร้างพลังงานนะครับจาก เอ ที พี โอเค คราวนี้นะครับเราย้อนขึ้นมานะครับออกจากเซลล์มาดูภาพภาพรวมใหญ่ๆบ้างจะเห็นว่าโดยสรุปแล้วคำว่ากระบวนการเผาผลาญหรือ Metabolism ก็คือการที่ร่างกายสามารถสลายนะครับสารอาหารที่เป็นโมเลกุลใหญ่ๆให้เป็นโมเลกุลเล็กๆเพื่อนำเอาไปใช้นะฮะเผาผลาญเป็นพลังงาน เอ ที พี รวมถึงสารโมเลกุลเล็กๆที่ร่างกายสามารถสลายออกมาได้นั้นยังถูกนำไป rebuild ครับ คือนำไปสร้างใหม่ให้เป็นรูปพลังงานสำรอง ไม่ว่าจะเป็นไกลโคเจนนะที่เซลล์ตับเซลล์กล้ามเนื้อ แล้วก็รวมถึงเนื้อเยื่อไขมันนะครับ adipose tissue ซึ่งอยู่ที่เซลล์ไขมันนั่นเองนะครับ